สรุป พลอยโต้ง ดราม่าร้อนข้ามคืน แต่เรื่องพีคสุดไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิง ด่วน พลอยโต้ง ดราม่าร้อนข้ามคืน แต่เรื่องพีคกว่าเรื่องผู้หญิงคืออะไรกันแน่ ประเด็นร้อนข้ามคืนที่หลายคนจับตามองต้องยกให้เรื่องราวของซุปตาสาวพลอยเฌอมาลย์ที่จู่ๆก็ลุกขึ้นมาโพสต์เดือดฟาดอดีตคนรักอย่างโต้งทูพีรัวๆลงโซเชียลมีเดียจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัมกันแน่ เพราะปกติเราแทบไม่เคยเห็นพลอยออกมาพูดเรื่องความรักเลย ล่าสุดเพจดังอย่างอรรถรสได้ออกมาสรุปทลายร้อนๆให้ชาวเน็ตที่ตามเผือกไม่ทันได้รับรู้กันแล้วค่ะพร้อมทิ้งท้ายคำใบ้ปริศนาที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจว่าเรื่องพีคกว่าเรื่องผู้หญิงคือเรื่องงงไม่เอาไม่พูด อะไรกันนะที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไทม์ไลน์ดราม่าสุดงงใครคือใหญ่ไม้ เริ่มจากที่เพจอรรถรสได้สรุปประเด็นไว้ว่าแรกเริ่มเดิมทีทัวร์ก็เลี้ยวไปลงที่สาวสวยคนหนึ่งที่ชื่อไมค์อดีตกิ๊กของนักร้องดังท่านหนึ่งแต่ล่าสุดใหญ่ไม้ก็รีบออกมาปฏิเสธเสียงแข็งแล้วค่ะว่าไม่เกี่ยวกับฉันจ้า แล้วเรื่องมันไปถึงไมค์ได้ยังไงเรื่องมีอยู่ว่า บนแพลตฟอร์ม X มีคนตาดีเห็นไมค์โพสต์ภาพสตอรี่ IG เป็นแขนผู้ชายกำลังทานปลาแซลมอน แต่ที่พีคคือมีคนสังเกตเห็นแหวนที่นิ้วชายคนนั้นซึ่งดันไปคล้ายกับแหวนของโต้งทูพีซะอย่างนั้น ไม่นานไมค์ก็ลบสตอรี่รูปนั้นทิ้งไปยิ่งทำให้หลายคนสงสัยหนักขึ้นไปอีก แต่ก็มีคนออกมาแย้งนะคะว่าแขนของผู้ชายในภาพไม่น่าใช่โต้งเพราะไม่เห็นรอยสักและสายข่าวก็ต่อสายตรงไปถามไมค์เจ้าตัวยืนยันเสียงหนักแน่นว่าไม่ได้กลับไปคบและย้ำชัดในสตอรี่ล่าสุดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันจ้า อะไรกันแน่ที่ทำให้มัมพลอยเดือด ดูเหมือนว่าเรื่องราวที่ทัวร์เลี้ยวไปหาไมค์อาจจะเป็นแค่ประเด็นรองนะคะเพราะทางเพจอรรถรสเองก็ยังคิดว่าไม่น่าจะใช่และเรื่องที่ทำให้พลอยเฌอมาลย์ต้องออกมาฟาดขนาดนี้น่าจะมีอะไรที่มากกว่าเรื่องผู้หญิงแน่ๆงานนี้คงต้องรอมัมพลอยออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองดีที่สุดค่ะไม่อย่างนั้นเราอาจจะลงทัวร์ผิดคนได้นะคะคุณผู้ชมคิดว่าไงกันบ้างคะเรื่องพีคที่ว่านี้จะเป็นเรื่องอะไร